ถ่ายดิ
เอ๊ะ
โอ้โห
ดูดิงามไส้เลยเนี่ย
ปลาอะไรไตหน่อยปลาอะไรเนี่ย
งามไส้งามไส้
ปะโถปะโถ
เฮ้ย
ปลาทูครับปลาทู
ยักษ์
โอ้
ไล่ครับประตู
ย
ทู
งานไส้
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
ปะเนี่ย ทูเหรอ
ดูนี่ไส้ครับงานไส้ครับ
เดี๋ยวข้าในเพิ่งดูนี่นี่ปลาอะไร
โอ้ย ปลาทูยักษ์เหรอ
โอ้ยหน่อยเอ้ย
มงโกยครับมงโกย
เหลือเชื่อยังนี้นะ
ไอ้ดูครับไอ้ดูครับ
เหลือเชื่อยัง
โอ้โหครับ
โอ้ยกระพุนกระพุนกระพุน
ไอ้ดูครับไอ้ดูครับ
รุดป้าอยู่นอกวะ
นอกนอกนอก โอ้โหครับ
นี่นี่โบไฟเห็นนะจะเป็นลมแล้วโบไฟเห็นนะ
โอ้โห
ร้อนขนาดนี้นะ
คุณคุณทำได้ไงเนี่ยครับ
โอ้โหครับฝีมือไต่หน่อยครับไต่หน่อยครับโอ้ใหญ่เลยไต่หน่อยจัดเต็มครับ
โอ้โห ไปหน่อยโอเคโอ้โห
โอ้ยเฮียปวดจนไหว
โอ้โห
จัดเต็มครับ
อันนี้เพิ่งเริ่มใช่ไหม
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
นี่เพิ่งเริ่มเหรอ
เริ่มครับ
ปวดกันไหว
โอ้โห
ประมาณประมาณตันห้ายุงหลังประมาณตันห้า
เปล่าเนี่ย
<laughs>
อันนี้เพิ่งเพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มสาวนะครับ
โอ้โห
สะใจไหมไม่เล่
ตายงานนี้
สะใจไหม
ไหนอ่ะอยู่ไหนว่าไล่มันขึ้นไปเลยฮะ
สะใจ กระพุนนะกระพุนกระพุน
ไหนก็พูดอะไร
นู่นนู่นกระพุน
หนัง
คุณหนังหนังหนัง
เวลาหลุดแล้วอยู่ล่างอยู่ออกนอกเป็นไร โอ้แล้วอีดองนายติดเท่าไหร่วะเนี่ย
หัวไหนหัวไหนไม่ติดไรพวกมันทะลุดันออกมานี่หมด
ขนาดดอง ไอ้เหี้ยดันดันโอ้โหถ่ายไหมตอนที่ดันเนี่ยถ่ายไหมตอนที่ดันโ
นายตัวเล็ก ทาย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 
ไม่กล้าดันนะ
อ้ยดันมันก้อนเลยอะ
พี่ปองช้าก่อนพี่ปองช้าก่อน
ช้าช้า ช้าแม่ช้าแม่
ช้าก่อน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 เอาโอเค
ยกขึ้นหรือเปล่าอวนเนี่ย
ว่ากักเรือซะ
เอาปักเรือสะบัดเลยไอ้ขึ้นไอ้ขึ้นนี่แหละเอาขึ้นหลังผักราวเลยมันได้สูงหน่อยนะ
เออ เออใช่ใช่
สะใจไหม
สะใจครับ
ยิ่งกว่าวันนั้นไหม
โอ้โห
โอ้ยิ่งกว่าครับสะใจมากเลยครับผมรอมาตั้งแต่เช้าแล้วครับ อาทิตย์นี้นะครับ
ป่าป่าดาวมาเห็นแทบเป็นลมเลย
ขึ้นเรือนะครับ
กลัวเหรอนี่กลัวเหรอ
เรียกเอสมาเรียกเอสมา
เด็กเอ็นมาดิ
บอกเอสจะไปช่วยปลดหน่อยดิ
เอสเห็นไหมเอสเนี่ยเอสรอเอสอยู่เนี่ย
แล้วธนา
รอเอสคนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณข่าวมาเลยไล่คุณกันเยอะแยะหลายตัวด้วย คุณนั่งจับเลย
คุณตายแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยคุณลื่น
เราอย่าโยนตรงเลยโดนตาเลย อยู่ในน้ำมีพิษบางกระพุนไม่ตายไงมีพิษ ไล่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 
ทางไหนไล่ทางไหน
เอาเอาเลย
อ่า ไอ้โกยเน่าไม่เอาครับมีตัวครับไอ้โกยเน่า
ไอ้คุณนายสมบัติทิ้งมาก่อน
อ่าหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดไปแล้ว
เดี๋ยวปลาเน่าขึ้นเรือ
อ่า
โอ้ยมาอะไรกันนี่
ข้างหน้ามีสายนะสายสายข้างหน้า
ฮะ
สายสาย
หน้าสายอยู่
ได้สาย
พี่ปองหยุดก่อนหยุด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 
หยุดเลย
มานี่เอามานี่มานี่อยู่นอก
ไปอยู่นอกมั้งอยู่นอกอยู่นอกวิ่งเลยนอกเลยนอกภาพเลย
นอกนอกสาวเลยสาวเลยสาวเลยสาวสะบัดสะบัดสาวเลยอยู่นอกอยู่นอก ค่อยดึงกระตุกกระตุก
เออออกแล้วไม่เป็นไร ติดตลอดด้วย
ครับโลยี่สิบครับ
ไอ้เหี้ยมันมันดัน
ยี่สิบยี่ห้าครับโลยี่ห้า
มันดัน มันดันโอ้โหมันดันตอนนั้น
โอ้โหใช่นะ
ตอนท้ายตอนตอนตอนดันนั่นน่ะ
โอ้ยดัน
ถ่ายดิถ่าย
ดันสะใจเลยนะไอ้เหี้ย
เอาไปลงเอาลงยูทูบ
อ่า
นะ
ลง YouTube เลย
ดันสะใจเลยนะไอ้เหี้ย
เอาทรงในตอนดันนะค่ะทรงไปดิ
อ่า
ปลาดันขนาดนี้
ปลาดามปลาดามอยู่ไหนปลาดาม
ปลาดำมาช่วยหน่อยปลาดำมาช่วย
ดันน้ำซ่าไปเลย
ปลาดามบอกกูจะบ้าตาย
หน่อย เฮ้ยไอ้ดำจริงเลยนะพี่ปอยนะ
โหนี่ยังเหลือเยอะนะครับ เป็นวงเลยครับตอนนี้
ยังไม่ถึงครึ่งเลยมั้งเนี่ย
โอ้ตอนดันที่นั้นฟองน่าสนุกนะ เฮ้ยกระพุนกระพุน
บังปล่อยบังปล่อย ไปแล้วโอเค
ดันที่นั้นไอ้เหี้ย ตกแรกก่อนเนี่ยอยู่ทางก้อนแหละโอ้โหวันเนี้ยเฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยวตื่นเงี้ยไม่เหลือ
ตื่นมันได้ไม่เหลือตอนนี้
มันไม่ติดกระลากขึ้นฟังเมื่อกี้เนี่ย
อือฮึ
นอกเป็นไงวะ
นอกนอกนอก
เมื่อกี้ถ้าต้อนนี่ก้อนนั้นนะคือต้อนต้อนโอ้โหต้อนท้ายนะยกขึ้นเลยนะ
ใช่
เท่าไหร่ก้อนนั้น มันดันหลุดไปเท่าไหร่
อือฮึ อันนี้ตาใหญ่อยู่นะไหม
ตาใหญ่ตาใหญ่ตาเล็กมั้งเนี่ยเอ้ยตาใหญ่ไหม
ตาใหญ่ ตาใหญ่ตาใหญ่ตาเล็กหนึ่งฝั่งอยู่ดองในมันเลย
ใหญ่อยู่
ปลาติดตาใหญ่นะส่วนมากอะตาเล็กก็มาดันออก
อืม โอ้โห
ตาเล็กก็อยู่ที่ติดข่าวตาเล็ก
เล็ก <laughs> มี
ตอนนี้ออกไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย
เล็กก็ ตาเล็กก็ตัวเล็กกว่านี้หน่อย
ใช่ใช่ใช่
มันก็คัดไซส์แหละ
ใช่ใช่ใช่
ตัวใหญ่ก็ดันออกมาตัวเล็กก็ติดในแหละ
อือฮึ ใช่
น้ำไม่จับอวนเท่าไหร่เนี่ย
โอ้
จับอย่างนั้นแต่จับไม่มา
เมื่อกี้มันดันอวนเล็กซะโอ้โห
โอ้ยกี่ดันนี่ดันเลยไม่รู้ดันอวนวิ่งเลยโอ้โหดันขนาดไหน
<laughs>
จมอยู่เลย
ปลาขนาดไหนวะ
จมอยู่นู่นนะวันเล็กอะ
ฮะ
ยังเหลือนะครับ นี่ต้องวงซ้อนเลย
ถ้าไปซ้อนเสียท่า
ทำไมซ้อน
ใช่
ถ้าไปซ้อนเสียท่า
เสียต้องซ้อนอยู่แล้วมันต้องซ้อนอยู่แล้วปลาต้องซ้อนอยู่แล้ว
ถ้าไปซ้อนออกไปมากมายเนี่ย
อวนอวนล้อมองค์อะไรเนี่ยคืออวนเหลือแน่ๆไม่ได้เหมือนวันนั้นนะ
อืมใช่ใช่
ล้อมขนาดนี้อวนอวนเหลือแน่ๆทำไมปอง
มึงจะไปไหน
จะไปไหนครับมัน
ติดตลอดเลยเว้ย
ตลอดแหละ ตัดคือกดไหวกันหลุดไปก็มีวิ่งกัน ไวมันเลย
โทรศัพท์มาบ้างโทรศัพท์มาเรียกไปเอสมาด่วน
เรียกมาเลยเรียกใครมาเลยมาช่วยกันปลด ไม่ใช่น้อยนะปลาเนี่ยสามร้อยคนละไอ้สองร้อยคนหลังแน่
ใช่ใช่
ปลาสองร้อยโลคนหลัง
เฮ้ยวันนั้นมาขี้กันงี้ละ
เราเราเรานั่นมันตัดมันได้ตาม
นี่เพิ่งเพิ่งติดวงนี่แหละ
เชื่อหลุดไอ้ปลาติดตรงนั้นจมเลยที่ดูเนี่ย
เฮ้ยมันติดจ้ะ
อันนี้เดี๋ยวก่อนนะแป๊บแป๊บ เอาเลยตามไปเลยตามไปเลย ตามไปเลย แป๊บ ก่อนนะก่อนนะ ตามไปเลย ไป
เราต้องไปใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ตั้งแต่ต้นยันจบแล้วปะเนี่ย
บอกยันเย็นแต่เช้ารอมด้วย เฮ้ยอะไรนะอะไรนะ
มาทั้งนั้นแหละ
นี่ลูกส่งอะไรลูกส่งอะไรเนี่ย
ตามไปดิ
มันทับกันอยู่ไงวงมันทับกันอยู่
ของคนทีดู
ลูกส่งอยู่นั่นอยู่ไปนั้นนะ
ไล่ลงมากัน เออไล่ลงมาเออไง ไป
ดองงอกยังไม่หมดเลยนะเนี่ย
นู่น
สองร้อยสองร้อยยังต่ำสองร้อย
นะ
สองร้อยโลยังต่ำ
มีถึงสามร้อยปลาเนี่ยเอาเถอะ นี่นี่นี่ตาเล็กแล้วมั้ง
ยังยังยังไม่สุดยังไม่สุด
ยังยังยังไม่หมดนู่นนะลูกใหญ่นะ
เดี๋ยวบอกให้ลูกสาวมาดูเว้ยไม่เคยเห็น
เห็นลูกโป่งใหญ่ปะนะ
ปลาดองเล็กติดจมนะจะบอกให้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่จมปลาติดจมรู้เท่าไหร่
เดี๋ยวลูกสาวมาดูเลยมันไม่เคยเห็น
เรียกมาเลยเรียกมาเลยเนี่ยมาช่วยกันปลดด้วยถ้าใครมาแล้ว เป็นไงทีเนี้ยเป็นไง
เจ้า
ยิ่งกว่ายิ่งกว่าวันนั้นไหม
ไตหน่อยจัดไป
ตาใจเฮ้ยเดี๋ยวไปนั่นน้ำน้ำลงพอดีเลยเฮียเอ้ย
ปลานี่ติดทุกช่วงเลยนะเนี่ย
ฮะ
ตลอดหัวนี้ตลอด
ปลานี่ติดตลอดทุกช่วงเลย
หัวนี้ตลอดทั้งหัวตาใหญ่
โอ้โห
ตาเล็กอาจจะมีว่างมั่ง
ตาเล็กก็
มาแล้วครับตาเล็ก
โอเค
ตาเล็กอาจจะมีว่างมั่งตาเล็กไม่ต้องจ่ายตาเล็ก
แค่นี้ก่อน